โอเคครับทุกคนวันนี้ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะคนวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยเทอร์โบเรซิ่งอีกเช่นเคยนะทุกคนขาวจุดชมวิวผาหัวนาคนะทุกคนนี่ วันนี้เราก็มากับทีมงานเรานะคนคือทีม ไปแล้ว เอ้ย
This is my quest, I'ma
เอ้ยจอดลงคุณกล้องกันเลยไป
I don't believe
หาจอดกันเนาะ
I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy.
โอเคครับทุกคนวันนี้ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะคนวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยเทอร์โบเรซิ่งอีกเช่นเคยนะทุกคน วันนี้เรามาเที่ยวที่ น้ำเอ้ยไม่ใช่น้ำตกดิเป็น มอหินขาวจุดชมวิวผาหัวนาคนะทุกคนนี่ วันนี้เราก็มากับทีมงานเรานะคนคือทีมงานเรานี้เราไม่ได้มานะผมก็เรามากัน3คนนะคน คือทีมงานลานะครับทริปนี้คือมีรุ่นพี่ที่จัดทริปมาจาก หนองบัวแดงส่วนนะทุกคนก็ผมก็เลยอยากมาแบบ อยากมาชมหมอกอยู่มอหินขาวไง แล้วก็ได้ชมคลิปชมหมอกแล้วทุกคนก็ผมก็ลงไปแล้วนะคนใครยังไม่ได้ชมก็กลับไปดูได้นะทุกคนนะ ก็วันนี้เราก็จะเดินทางขึ้นโพสนะทุกคน คือผมอยากมาเที่ยวเองก็เลยลง story เล่นแหละทุกคน ชมหมอกไงทุกคนเมื่อเช้าหมอกอย่างเยอะอย่างหนานะทุกคนแต่ว่าวันนี้อากาศดีนะทุกคนคือ ดูดิไม่มีแดดเลยอากาศโคตรดีครับอยู่บนนี้ คือตอนนี้เราอยู่บนมอหินขาวนะทุกคนนะคืออยู่ด้านบนภูเขาแล้วนะทุกคนคือเดี๋ยวให้ดูรถวัยรุ่นด้านหลังนะทุกคนคือเยอะมากนะทุกคน ไปมอหินขาวทริปไหน ก็คนมาอย่างเยอะเลยนะทุกคนคือ ไม่รู้ว่าเป็นไรนะทุกคน คือเรามา มอหินขาวประมาณกี่ครั้งแล้วประมาณ4 ครั้ง5 ครั้งแล้วทุกคนคือดันโลไง นี่คนบรรยากาศในหมู่บ้านเราก็ขับไปช้าๆนะทุกคนคือไม่เบิ้ลไม่แข่งนะคนคือเราไปเที่ยวสงบสงบนะทุกคน เนี่ยคนบรรยากาศอยู่บนนี้ก็จะมีภูเขานะทุกคนคือบรรยากาศโคตรดีครับ แบบวิวมันได้ครับน้องๆ นี่แล้วคนคือก็จะมีกลุ่ม ที่เขามาจากทางอื่นก็มีนะครับผมนี่รถเชงก็มา เอาเรื่องจัดอะครับน้องๆโซนิกก็มีว่ะโซนิกแดงว่ะทุกคน โอ้โหโคตรสุดจะสุดไปไหนวะ น่าจะเอาโซนิกมาว่ะทุกคน ใครที่ชอบอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับโซนิกก็ คอมเมนต์กันมาได้นะทุกคน แล้วจะเอาโซนิกโอ้โหคันนี้คือทรงจวดเหรอวะ เฮโดสวยจัด โอ้โหอะไรอย่างสวยดูโหวิวโคตรสวยครับน้องๆดูดิ บรรยากาศดูบนนี้สวยจัด ไปแล้ว เอ้ย คันเว็บลอยที่ว่าเฮาสิรีวิวตัวเนี้ยคันเนี้ย
มาเลยเดี๋ยว
โซนิกอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวทริปหน้าเดี๋ยวเอาโซนิกมานะคน ไปคือสั้นแต่ว่า
ได้ทุ่มเราสิ
ฮะ โยว่าทริปหน้าไปไหนดีวะทุกคนคอมเมนต์มาได้นะทุกคน มวลข่าวเยอะเกินนะทุกคนอยากให้ไปไหนก็คอมเมนต์กันมาได้นะทุกคนเดี๋ยวจะจัดให้ เฮ้ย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  งานคู่อ่ะ เนี่ยคนก็จะมี วัยรุ่นทรงเชงมาครับผม มาตะโดนแล้ววะครับมาตะโดนแล้ววะ ผู้เรียนสุดโพด โอ้เรียนเสียวเกิน อ๋อเอาเรื่องอ่ะ เอ้เรายังหา ไปแล้วครับทุกคน โอ้คนเยอะนะครับวันนี้นะครับผม บรรยากาศด้านนี้ก็จะเป็น บรรยากาศด้านนี้ก็จะเป็นภูเขาวิวภูเขารอบนะทุกคนนะ ทุกคนเดินทางต่อเลยนะครับ คือมุมกล้องจะไม่ดีเท่าไหร่นะทุกคนคือ เดี๋ยวอาทิตย์ต่อไปเราจะเอาเป็นมุมกล้องใหม่นะทุกคนคือรออะไรสั่งมายังไม่ได้เลยทุกคนช้ามากเลย โอ้ลงกระบะลงมาบริทางลงกระบะเลยวะ อีกด้านหลังเยอะนะครับทุกคน ยกโชว์นะยกโชว์นะนี่ <laughs> แซดโชว์นะ
ยังไป
ลองอัดโชว์นะ
ว่าเนี่ย
<laughs> อันคือโน่น <laughs> เย็ด นี่แล้วคนบรรยากาศนะให้ดูบรรยากาศคนด้านหลัง คนแบบเยอะครับน้องๆมีคนใส่เสื้อท้ายเสียโป้ได้ครับน้องๆ ดูดีบรรยากาศด้านบนนะครับสวยจัด บรรยากาศดีป่ะ ดีป่ะบรรยากาศ เยโด
แดดบ่ฮ้อนเกินไป
ใช่ครับผมแดดมันร้อนเกินไปนะครับผม แดดสวยครับยังพอดีเลยนะคนคือเมื่อเช้า เฮ้ยด้านบนน่าจะมีหมอกวะทุกคน ไม่รู้อ่ะ ดูพี่เซคันนี้ดูพี่เซคันนี้ ถ่ายแรงป่ะเนี่ย ถ่ายแรงป่ะ เดะแซโชว์นะแซโชว์นะเอ้ย เปลี่ยนท่อไหมมาฟ้องเปลี่ยนท่อไหมเดี๋ยวนะ ครับผมเปลี่ยนท่อใหม่ดัง ดังโคตรดีอะครับน้องๆ นี่เสียบคอแสบหู โอ้ดังแห้งเกินไป นี่นะคนที่เราขึ้นมาไม่ช้านะคนผาหัวนาค คือตอนนี้มันบืนรถบืนไปเรื่อยๆนะคนไม่ใช่รถ แบบผมขับช้านะขึ้นบืนภูเขาไงนะคนมันสูงนะคน นะมันบืนทุกคันนะทุกคน แต่ว่าคันนี้แม่งเดิมๆเอาเรื่องจัดว่ะ เดิมแต่ว่าลูกโตไง เย็ด คันนี้ซีบ้าวะครับซีบ้าวะนี่ <laughs> ว่าวานซีบ้าวมา เย็ด เย็ด เอาเรื่องจัดอ่ะ ครับ โอโซนิกก็มาอ่ะ ป๊อบือเมื่อคืนเนอะ เอา ทุกคนดูบืน ป๊อบือเมื่อคืนเนอะ เนี่ยคน ไปทางไหนเนี่ย เฮ้ย ทางนั่นขึ้นไปทางไหนน่ะ ฟังไปเทิงเถอะ ขึ้นไปได้อยุ่มือเศร้า เอามือเศร้าอ้ายขึ้นไปได้อยู่เพิ่นว่ามีหมอนอกบ่
ไม่รู้ว่าตรงนี้บอกกันนอกคนสันมา
จ้ะ คนโคตรเยอะ
ปวดเยอะครับ
เอ๊ะเอาเพิ่งมาหอดเด้อมาหอดจะโดนไป ครับผม คนโอ้คนขนาดป้าปวดหูเถอะวะ เขาว่าอย่าง ไปเลยเนาะ ไปหาลุงเทิงบอ ฮะ สิพาไปทางเทิงบ่เนี่ยไปได้เนี่ย ฮะ โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเบิร์ดรอบนี้ มีคนมาถึง เขาพากันนั่งแต่ห้ามไปใส่เนี่ย ไปจอดกับคุณก้องกันเลย ไปหาจอดกันนอกกันเลย ไป ไปหาเพื่อนก่อนกันเลย ครับ ไปเทิงป่ะครับ ไปเทิงไปถ่ายรูปเทิงก่อนกันเลยครับ อ๋อสแตนเขาอยู่ไหน พากันไปถ่ายรูปป่ะครับไอ้ ถ่ายรูปไปเทิงมาครับ ครับผมครับผม เยสนี่โคตรเอาอะ ผมป่ะครับ
มาคมหน่อยเดี๋ยวพร้อมนะ
จอดเรียงกันเลยครับ จอดเรียงกันเลยนะผม พาเอาตะดวนนะบ่
มาหอดตรงไหน
เดี๋ยวว่า เอาตอนนั้นรถเป็นช่วงเช่งเห็นเป็นช่วงเดิมมาแต่
วินโด
เดี๋ยวว่า
วันนี้เห็นต้องเข่งละ ย่างของหารูบัง
สแตนไหนใช่ปะ ป้าคนโคไลปะ ขนาดคือแบกของเส้นปะ เดี๋ยวคนนะแป๊บนึงนะผมเดี๋ยวขอถอดกล้องก่อนนะครับผม เนี่ยผมเดี๋ยวฝากช่องพี่เขาหน่อยคือทำ YouTube เหมือนกันนะผม
ครับผม
เพิ่งทำใหม่แล้วครับพี่
ครับผมใช่ครับ
ครับชื่อช่องอะไรนะครับพี่
ซิกมอนครับผมซิกมอน
ซิกมอนนะครับผมก็ ฝากไปติดตามพี่เขาด้วยนะทุกคนก็ มางานทริปเหมือนกันนะครับผมแล้วก็มี รุ่นนายนั่น
เอาเดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนครับ
ครับผมครับผมครับผม คนโคตรเยอะว่ะ ไอ้อ้วนที่ว่าที่เราที่มา หาเราปะ ดี อ๋อแล้วกูซื้อตัว มีตั้งนะ ตั้งซื้อนี่เลย นะคนโคตรเยอะครับผม นี่ครับเดี๋ยวมาดูน้องโซนจากชัยภูมินะทุกคน เนี่ยผมเฮ้ยน้องสาวๆครับผม มาหอดตะดวนหรอบ่ครับสวัสดีครับ
ครับผม
พี่ทำไมเดินมาซอดนี่
อ๋อก็เห็น
มาทักหาผมเลยครับ ผมมาได้ผม
เสียเหรอ ไม่เห็นกันในเชื่อเนาะ
เอ้าคือยังโซนนี้ไอ้แต่ว่าขั้นหนึ่งสีชมพูมา
แมน
มาสองขั้นเลยเถอะ
บอลข้างนั้นบ่ได้ออกมา รอบที่แล้วพูดรอบมันอยู่กัน
โอ้คันนี้รีวิวได้
รีวิวอย่างนี้
คันนี้ต้องขอช่องนะครับไปรีวิวเลย ทุกคนประมาณนี้เดี๋ยวคันนี้เราต้องรีวิวแล้วครับทุกคน บรรยากาศในงานประมาณนี้โอ้มันชอบผมมากหมอกเต็มเลยแมนที่นี่หมอกหนาแห้ง
ครับผม มานอนขึ้น
ผมนอนอยู่รีสอร์ททั้งใจ มาผู้สาวเจ้ มาผู้สาวเจ้
ผมมาผู้เดียวผมมาผู้เดียวด้วย
โอ้โหบอกว่ามาหาเดี๋ยวตรงนี้พารีวิวคันนี้ พาไปรีวิวใส่หามารีวิว โยว่าเลยอันนี้คันนี้ก็จะรีวิวนะครับผม มีคันนี้เดี๋ยวเราชมคลิปนะทุกคน แล้วก็คันนี้นะผม ถ้ามาไอ้คนเนี่ย
แม่นเบิดเลยนะ
เนี่ยพ่อนี่นี่มันเต๋ออ๋อหูจักกันเต๋อ หูจักกันเต๋อ
ดูจากกันดูแล้วครับ
โอ้ ยังไง
คนที่ตกอยู่วะ
ยังว่า ขอมีหมออากาศดีนะ ขึ้นไอ้ที่ว่าจะถือเป็นนิสัยวะ ทุกคนเราพาเดินชมบรรยากาศนะ
บรรยากาศครับคนโคตรเยอะครับทุกคนอู้โซนนี้เนาะ เป็นที่ดีเนาะ สวัสดีไอ้ตรงนี้นะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
มาจากไหนนะครับผมมาแต่ โอ้อยู่ขอนแก่นเลย
อ๋อบ้านแรกไป
อ๋อแม่ครับผม โอ้ผมไม่ได้โอ้ น้องงานหาผมไม่ เอาบ่ ผมเอาไม่ไอ้อยู่แต่ว่า น้องเอาไปก่อนนะครับ
ก็จะถ่ายรูปนะ โอ้โคตรสวยครับ
ได้คนต่างเยอะ
ไปเลยครับ
ตรงนี้เรามันหยิบพอผสมหน้าหนุ่มในเมืองมันกันได้ขึ้นหมดจะลงเรือ ใจจะคนตีมาแต่อีนี่ฟ้าที่เศร้ากับเบื่อ